อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ ช่องเล่าไปเรื่อย Channel ตอนที่ 899 รองเจ้าตำหนักอาฆาต1วินาทีที่เสียงดังกึกก้องกลิ่นไอเซียนขั้นส่องสวรรค์ผู้หนึ่งกระจายออกมาและก่อตัวเป็นพายุกวาดผ่านต้นไม้ใบหญ้าบังคับอักขระรูนให้หลุดลอยออกไป เงามายาร่างหนึ่งปรากฏเหนือต้นไม้พังทลายสวมชุดคลุมสีดำและปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำหนาทึบ หวังหลินมองร่างเขาผู้นั้นด้วยสีหน้าสงบนิ่งแค่วิญญาณดั้งเดิมขั้นส่องสวรรค์ ข้าอยากจะเห็นเสียจริงว่าเจ้าจะทำให้ข้าชดใช้ทั้งชีวิตได้อย่างไร ฝ่ามือขวาสร้างผนึกและชี้ออกไปชุดเต่าร่วงโรยลอยออกมาพร้อมปรากฏกระดูกอสูร แสงชั่วร้ายในแววตากระพริบวาบกลิ่นไอปีศาจทรงพลังแพร่กระจายออกมาและแสงสีเทาเกิดขึ้นบนต้นไม้ตรงหน้าชายชุดดำเงยศีรษะขึ้นมามองหวังหลินและเหินออกไปต้นไม้เบื้องล่างแตกสลายกระจัดกระจายทันทีควันสีม่วงหลายเส้นโผล่ออกมาจากต้นไม้เข้าไปในร่างชายชุดดำพริบตานั้นร่างเขาก็เริ่มกลายเป็นรูปเป็นร่าง หวังหลินก้าวเท้าดวงตาส่องสว่างสองดัชนีก่อรูปเป็นกระบี่และชี้ออกไป ก้อนสายฟ้านับไม่ถ้วนปรากฏออกมาจากความว่างเปล่าก่อเกิดเป็นพายุสายฟ้า เข้าไปใกล้ชายชุดดำด้วยการชี้นำของหวังหลิน ชายชุดดำใบหน้ามืดมัวฝ่ามือสร้างผนึกพร้อมกับล่าถอยไปด้วยม่านสีดำปรากฏขึ้นรอบตัว วินาทีที่พายุสายฟ้าเข้ามาถึงพลันเกิดระเบิดกึกก้องเสียงดังสนั่นในถ้ำทั้งตัวถ้ำเริ่มแตกสลายเป็นเกล็ดชิ้นใหญ่ชายชุดดำร้องเสียงอู้อี้ถอยร่นอย่างรวดเร็ว ห่างกันเถิดสหายเซียนหากมีปัญหาอันใดเราก็คุยกันได้ข้าคอหลิวชิงหยุนรองเจ้าตำหนักอาฆาตสำนักซากศพ สีหน้าชายชุดดำตกตะลึงยิ่งเขาเพิ่งตื่นขึ้นมาความคิดจึงพร่ามัว ทว่าหลังจากตั้งสติได้เขาก็พบว่าคนที่ปลุกเขาคือเซียนขั้นส่องสวรรค์ ถ้ายังมีร่างกายเขาคงไม่ต้องกลัวแต่ตอนนี้เขาไม่มีร่างกายแล้วและคนตรงหน้าไม่ได้มีแค่คนเดียว เด็กหัวโตก็เป็นเซียนขั้นส่องสวรรค์และแม้หุ่นเชิดอีกคนจะไม่ใช่มันก็ยังเป็นถึงชั้นรูปธรรมอย่างสูงสุด ยิ่งเขามองทั้งสามคนก็ยิ่งตกตะลึงไม่ต้องกล่าวถึงว่าเขาไม่มีร่างกายแม้จะมีก็คงต้องหนีทันที หนทางเป็นไปได้เดียวในการสู้กับเขาคือ หากสามารถครอบครองร่างเผ่ามารยักษ์ได้สำเร็จเขาก็จะสามารถส่งคนหนึ่งออกไปได้ จากนั้นใช้พลังของร่างกายต่อสู้อีกคนและใช้วิชาเซียนต่อสู้กับคนสุดท้าย อย่างไรเสียทั้งหมดนี้แค่อยู่ในความคิดชายชุดดำยิ้มบิดเบี้ยวในใจและรีบพูดออกมา สหายเซียนข้ากลัวว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดข้าเพิ่งตื่นขึ้นจึงได้พูดอะไรที่อาจทำร้ายสหายเซียนอยู่บ้างข้าหวังว่าท่านจะให้อภัยข้า หากสหายเซียนชอบร่างเผ่ามารยักษ์ตัวนี้ข้าจะยกมันให้ท่านเป็นของขวัญสำหรับพันธมิตรที่ดี เขาพูดไปด้วยพลางถอยไปด้วยอย่างต่อเนื่องหวังหลินเคลื่อนตามหลังอย่างรวดเร็วดุจสายฟ้าใต้ฝ่าเท้าเกิดระลอกคลื่นเบาบางดวงตาส่องสว่างวิญญาณดั้งเดิมขั้นส่องสวรรค์ระดับต้น จุดจุดด้วยวิญญาณอ่อนแอดวงนี้ข้ามหาเนนอไอจอว่าจะทำให้ร่างต้าซานบรรลุขั้นส่องสวรรค์ได้ แววตาหลิวชิงหยุนเต็มไปด้วยความระมัดระวังและลอบสาปแช่ง เหตุผลที่เขาเลือกดาวเคราะห์ครึ่งขยะแห่งนี้เป็นเพราะที่นี่ไม่มีค่าอะไรให้เซียนระดับนี้สนใจ แผนเขาคือใช้เวลาเงียบๆหลายพันปีเพื่อครอบครองร่างนี้ และจากนั้นกลับไปที่ตำหนักเพื่อครองตำแหน่งเจ้าตำหนักแต่ไม่คิดมาก่อนว่าท้ายที่สุดจะมีเซียนระดับนี้ให้ความสนใจ สมองแล่นเร็วจีและคิดได้ว่านี่คือแผนของรองเจ้าตำหนักคนอื่น รองเจ้าตำหนัก3คนต้องรับประโยชน์บางอย่างเพื่อมาที่นี่และทำลายฐานเขา พวกเขาต้องวางแผนโจมตีขณะที่เขายังอยู่ในสภาวะร่างวิญญาณและกวาดล้างเขาออกไป บัดซบเพื่อไม่ให้รองเจ้าตำหนักคนอื่นสนใจข้าจึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่งข้าถึงกับไม่ส่งลูกน้องคนใดมาปกป้องข้าและจัดการความลับอยู่คนเดียวข้าไม่คิดว่าสถานที่ของข้ายังถูกค้นพบอีกหลิวชิงหยุนมืดมนขณะล่าถอยก็สังเกตกลุ่มของหวังหลินไปด้วย ยิ่งเขามองพวกนั้นก็ยิ่งไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเขาคือรองเจ้าตำหนักแห่งสำนักซากศพ บางทีเขาก็ไม่ได้เจอเซียนขั้นหยินหยางทั้งหมดในดาราจากพันธมิตรเซียน แต่เขาก็เคยเห็นเซียนเกือบทุกคนที่บรรลุขั้นส่องสวรรค์ อีกทั้งแล้วไม่ได้มีเซียนมากนักที่สามารถบรรลุขั้นส่องสวรรค์ในดาราจักรนี้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กหัวโตนั่นทำให้ขางอุนององอมากระดับบ่มเพาะของเด็กหัวโตอยู่ที่ขั้นส่องสวรรค์ แต่เขาไม่อาจสัมผัสเขตแดนใดจากอีกฝ่ายได้เลยแต่กลับรู้สึกถึงต้นตออันทรงพลังจากปราณเทพ นี่มันเทพแววตาหลิวชิงหยุนเบิกกว้างและถอยร่นเร็วกว่าเดิม เจ้าจะหนีไปไหนไม่ได้ใต้ฝ่าเท้าปรากฏระลอกคลื่นและร่างหวังหลินหายวับไป แทบทำให้หลิงชิงหยุนจนปัญญา เขากรีดร้องบิดมิติวิญญาณดั้งเดิมแตกสลายกลายเป็นเศษแสงนับไม่ถ้วน ละอองแสงกรใจตัวและหนีขึ้นบนอย่างบ้าคลั่ง รองเจ้าตำหนักคนอื่นพวกนั้นครั้งนี้จ่ายไปเยอะพอดู สามารถชวนเซียนขั้นส่องสวรรค์ที่ใช้บิดมิติมาได้แบบนี้พวกเขาต้องจ่ายไปมากขนาดไหนกัน หลิวชิงหยุนสั่นไหวแต่วินาทีนั้นเขาก็ยุ่งมากเกินกว่าจะเก็บมาคิดความสิ้นหวังเกาะกุมหัวใจ เซียนที่เชี่ยวชาญวิชาบิดมิติถือว่าแข็งแกร่งท่ามกลางเซียนในระดับเดียวกัน พวกเขาสามารถเผชิญหน้าและล่าถอยได้ตามต้องการการต่อสู้กับคนแบบนั้นถือเป็นฝันร้ายวิญญาณดั้งเดิมเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงและรีบหนี ทว่าหวังหลินก้าวเท้าออกมาจากความว่างเปล่าและตบกระแทกฝ่ามือใส่อย่างโหดเหี้ยม โลกสั่นไหวพลังอันแข็งแกร่งทำให้เศษร่างหลิวชิงหยุนผสานกันอีกครั้งใบหน้าซีโดเซียวและกำลังจะถอย เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นในหูเด็กหัวโตส่ายศีรษะและกีดขวางเส้นทางหลิวชิงหยุน ต้าซานเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วอยู่อีกไกล หลิวชิงหยุนยิ้มอย่างขมขื่นเขารู้ว่าไม่สามารถหนีรอดจากเซียนที่เชี่ยวชาญบิดมิติได้ พลันถอนหายใจและเอ่ยปากสหายเซียนระหว่างเราไม่มีความอาฆาตบาดหมางกัน เจ้าจะเปิดทางรอดให้ข้าได้หรือไม่ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างแน่นอน หวังหลินมองหลิวชิงหยุนและเอ่ยถามเจ้าจะตอบแทนข้าอย่างไร หลิวชิงหยุนกัดฟันแน่นข้ามีวิญญาณดั้งเดิมของเซียนขั้นส่องสวรรค์คนหนึ่งว่าอย่างไร มันคือวิญญาณของศัตรูคู่อาฆาตของเขาหลายปีก่อนเขาใช้พลังของสำนักซากศพเพื่อทำลายร่างศัตรูและเอาวิญญาณมา เดิมทีเขาต้องการใช้มันเพื่อปรับแต่งหุ่นเชิดแต่วินาทีความเป็นความตายแบบนี้เขาจึงต้องมอบให้ หวังหลินเอ่ยสงบนิ่งสีหน้าปกติสุขโอ้นำมันมานี่สิ หลิวชิงหยุนมองหวังหลินดวงตาส่องสว่างสหายเซียนหากข้านำมันออกมาเจ้าคงยังไม่ปล่อยข้าไป ก่อนจะพูดจบหวังหลินขมวดคิ้วและมองหลิวชิงหยุนอย่างเยือกเย็นข้าจะให้เวลาเจ้าคิดสามลมหายใจ หลิวชิงหยุนขบคิดเงียบๆก่อนจะถอนหายใจสัมผัสระหว่างคิ้วพลันเกิดระลอกคลื่นและมีกระจกปรากฏขึ้นมา กระจกเกิดแสงกระพริบวาบวิญญาณดั้งเดิมของชายวัยกลางคนค่อยๆปรากฏ หลิวชิงหยุนส่งวิญญาณดั้งเดิมมาข้างหน้าโดยไม่ลังเลใดๆวิญญาณร่อนลงบนฝ่ามือหวังหลิน หลังจากสังเกตวิญญาณดั้งเดิมอย่างละเอียดหวังหลินนบยักหน้า วิญญาณดวงนี้เป็นของเซียนขั้นส่องสวรรค์จริงๆทว่าสติมันหายไปแล้ว มันจึงเป็นแค่เปลือกของวิญญาณดั้งเดิมหลังจากนำวิญญาณออกมาหวังหลินส่ายศีรษะนี่มันไม่พอจะแลกเปลี่ยนชีวิตเจ้า หลิวชิงหยุนยิ้มบิดเบี้ยวเขารู้ว่าสิ่งที่เขาให้ไปนั้นน้อยเกินเมื่อเทียบกับสิ่งที่รองเจ้าตำหนักคนอื่นต้องจ่าย หลังขบคิดชั่วครู่ใบหน้าไม่มั่นใจวินาทีต่อมาเขาก็เงยศีรษะขึ้นกัดฟันแน่นสหายเซียน มีสิ่งหนึ่งที่ข้ามหาเนนอไอจอว่าเจ้าจะพอใจ แววตากระพริบชั่วร้ายแขนขวาเข้าสัมผัสกระจกที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้พลังกดดันแข็งแกร่งโผล่ออกมา ปัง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 เสียงหัวใจเต้นกระดอนออกมาจากกระจกหลังจากนั้นซากศพหนึ่งลอยออกมา ซาโกดร่างนี้สีแดงทั้งร่างวินาทีที่ปรากฏออกมาเพลิงมหึมาเต็มไปทั่วโลกเพลิงนี้เข้มข้นจนแม้กระทั่งสีหน้าเด็กหัวโตเปลี่ยนไป นี่คือร่างศพวิญญาณเพลิงถูกจัดเป็นร่างศพอันดับ12ในสำนักซากศพหากสามารถครอบครองร่างนี้ได้สำเร็จ เมื่อนั้นจะไม่มีวิชาเพลิงไหนในโลกจะทำร้ายเจ้าได้ อีกทั้งเจ้าสามารถควบคุมเพลิงในโลกได้อีกด้วยมูลค่าของร่างศพนี้สูงส่งยิ่งนักและน่าจะเพียงพอต่อการแลกเปลี่ยนชีวิตข้าขณะหลิวชิงหยุนพูดขึ้นมา เขาก็โยนร่างศพนั้นให้หวังหลินทันทีร่างศพเพลิงเร็วมากและเข้ามาใกล้หวังหลินในพริบตาทว่าขณะที่มันเข้ามาใกล้ จึงพลันเบิกตาขึ้นและเผยแสงชั่วร้ายหลิวชิงหยุนเปลี่ยนสีหน้าชั่วร้องตะโกนระเบิดร่างศพเพลิงแตกสลายพลังของมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อดาวซูซาคุแต่กักขังพลังไว้ในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ ด้วยหนทางนี้มันจึงจะสามารถแสดงพลังได้เต็มที่เพลิงเหนือจินตนาการพลันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและแพร่กระจายกันออกไปพริบตาเดียวก้อนเมฆทั้งหมดเลือนหายและเกิดรอยร้าวขึ้นกลางท้องฟ้า เปลวเพลิงทรงพลังเกินไปจนต้าซานต้องล่าถอยกระทั่งสีหน้าเด็กหัวโตยังซีดเผือดพร้อมกับถอยไปด้วย เขารู้ว่าหากร่างศพเพลิงแตกสลายตรงหน้าเขาคงหนีไปไหนไม่ได้ เขาไม่เคยคาดคิดว่าหลิวชิงหยุนจะกล้าสู้ทั้งที่เสียเปรียบขนาดนั้น นี่เป็นครั้งแรกที่เด็กหัวโตได้รับความเข้าใจเซียนฝั่งพันธมิตรอย่างลึกซึ้ง หลิวชิงหยุนหัวเราะบ้าคลั่งจากนั้นร่างดุร้ายของเขากระพริบว่าพุ่งตรงขึ้นหาท้องฟ้า ด้วยนิสัยของเขาปกติมักจะประนีประนอมทุกอย่างที่ทำลงไปคือการจงใจให้คนอื่นสับสนในช่วงเวลานี้ หากการระเบิดของร่างศพเพลิงแพร่กระจายออกไปมันไม่อาจส่งผลกระทบต่อดวงดาว ทว่าหากเขาเน้นพลังไปที่จุดเดียวเขามั่นใจว่าไม่มีเซียนคนใดในระดับบ่มเพาะเดียวกันจะสามารถทนได้ แม้ข้าต้องเจ็บปวดที่เสียร่างศพเพลิงไป การใช้มันทำร้ายเซียนที่สามารถใช้บิดมิติได้คนนั้นถือว่าคุ้มค่าแล้ว หลังจากเขาตายอีกสองคนก็จับตัวข้าไม่ได้ หลิวชิงหยุนหัวเราะหันหน้าสู่ท้องฟ้าเขาวางแผนจะกลับสำนักซากศพให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่อเลือกร่างใหม่ส่วนรองจ้างสำนักคนอื่นๆเขาตั้งใจจะไปแก้แค้นด้วย เจ้าจะหนีไปไหนไม่ได้น้ำเสียงเย็นเหยียบและแข็งกระด้างดุจสายลมหนาวพุ่งเข้าหูหลิวชิงหยุน ร่างเขาสั่นเทาและแข้งค้างไม่เชื่อสายตาตัวเองตอนที่900รองเจ้าตำหนักอาฆาต2ร่างหวังหลินปรากฏเบื้องหน้าหลิวชิงหยุนสีหน้าสงบนิ่งไร้รอยบาดเจ็บภาพเตาหลอมหนึ่งค่อยๆหายไปรอบหวังหลิน ไม่เพียงหลิวชิงหยุนคนเดียวจะไม่เชื่อเท่านั้นแม้กระทั่งเด็กหัวโตยังอ้าปากค้างสายตาตกใจ เขารู้ว่าหวังหลินแข็งแกร่งแต่ไม่คิดว่าจะหนีรอดโดยไม่มีแผลสักรอยไปได้ เขาไม่กล้าต่อต้านหวังหลินอีกแล้วกระทั่งหวาดกลัวมากกว่าเดิม หวังหลินมองหลิวชิงหยุนด้วยความเย็นเหยียบก้าวเท้าและร่างหายไปหลิวชิงหยุนหวาดหวั่นเอ่ยเสียงร้อนรน สหายเซียนนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดมหันต์ ครั้งนี้ข้าจะมอบสมบัติเพื่อแลกเปลี่ยนชีวิตข้าจริงๆข้ามี ไม่รอให้เขาเอ่ยจบร่างหวังหลินปรากฏตัวด้านหลังหลิวชิงหยุนขณะที่เขาหันตัวหนี สองดัชนีบรรจุสายฟ้าแห่งสวรรค์ดังกึกก้องในท้องฟ้าประทับลงกลางหลังฝ่ายตรงข้าม หลิวชิงหยุนกระเด็นเสียงดังปังใบหน้าซีโดเซียวร่างกายไม่เป็นรูปร่างอีกแล้วกำลังสลายอย่างรวดเร็ว หวังหลินมองกลลวงออกเขาเติบโตในดาราจากพันธมิตรเซียนและเห็นแผนการน่ากลัวมากมายหากเชื่อหลิวชิงหยุน เมื่อนั้นคงไม่ใช่หวังหลินตอนหลิวชิงหยุนนำร่างศพเพลิงออกมาหวังหลินสังเกตบางอย่างผิดปกติได้แล้วและกระตุ้นเตาหลอมเทพโบราณ วินาทีที่ร่างศพแตกสลายเขาก็หลบเลี่ยงทุกอย่างง่ายดายด้วยเตาหลอมเทพโบราณ หวังหลินมีเหตุผลที่ให้โอกาสนี้แก่หลิวชิงหยุน เขารู้ว่ารองเจ้าตำหนักสำนักซากศพจะต้องมีแผนการรักษาชีวิตไว้แน่ ถ้าหากหวังหลินโจมตีในระหว่างยังคุกรุ่นยากยิ่งที่จะสังหารได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นหวังหลินจึงรอให้หลิวชิงหยุนใช้ไพ่ตายออกมาเพื่อที่เขาจะหลบเลี่ยงได้ง่ายๆ วินาทีที่หลิวชิงหยุนใช้ไพ่ตายนี้จะเป็นตอนที่เขาตายความจริงทุกสิ่งเป็นอย่างที่หวังหลินคาดการณ์ครั้งนี้เขาไม่ได้ออมมือไว้ หลังจากโจมตีจึงผสานเข้ากับโลกอีกครั้งและพุ่งตรงใส่หลิวชิงหยุน หลิวชิงหยุนฉลาดมากขณะที่วิญญาณดั้งเดิมกำลังแตกสลายเขายิ้มบิดเบี้ยวและตระหนักได้ว่าหวังหลินกำลังคิดอะไรอยู่พลันลอบเสียใจกับการกระทำของตนเองหวังหลินปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งชี้นิ้วยิงก้อนสายฟ้านับไม่ถ้วนเข้าใส่สายฟ้ากลางท้องฟ้าส่งเสียงดังสนั่นตกลงมาใส่หลิวชิงหยุนจากนั้นดัชนีหวังหลินก็เข้าปะทะลงบนลำตัว แต่ละนิ้วทำให้วิญญาณดั้งเดิมแทบแตกสลายแต่เขาก็ถอยร่นต่อไป เมื่อเห็นว่าแทบไม่มีโอกาสรอดแววตาหลิวชิงหยุนกระพริบความชั่วร้ายและร้องตะโกนถ้าเจ้าอยากจะฆ่าข้าเช่นนั้นข้าจะพาเจ้าไปตายด้วยหลิวชิงหยุนเผยแววตาบ้าคลั่งพร้อมกับเลือกจะทำลายตัวเอง ด้วยความเจ้าเล่ห์แต่ก่อนเขาจึงไม่เคยเสี่ยงเช่นนี้ ตอนนั้นเขาแบ่งวิญญาณดั้งเดิมเล็กๆส่วนหนึ่งออกมาเพื่อรักษาชีวิตไว้ในช่วงวิกฤตแล้ว ขณะนี้เขาตัดสินใจใช้มันทั้งหมดกลิ่นอายทำลายล้างโผล่ออกมาจากดวงวิญญาณใบหน้าดุร้ายกำลังระเบิดตัวเอง การระเบิดตัวเองของเซียนขั้นส่องสวรรค์นับว่าทรงพลังมากกว่าร่างศพเพลิงเป็นไหนๆเมื่อเขาระเบิดตัวเอง ดาวซูซาคุจะแตกกระจุยเกือบทุกชีวิตบนดาวจะตายผลกระทบแบบเดียวกับผลึกดาวเซียนนับว่าเหนือจินตนาการ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่หวังหลินกังวลเพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายโจมตีได้ พอเห็นว่าหลิวชิงหยุนเลือกระเบิดตัวเองหวังหลินเอ่ยเสียงเบาท่าทีสงบนิ่งหยุดพริบตาเดียววิชายับยั้งปรากฏขึ้นมา พลังอำนาจของวิชานี้เพิ่มพูนขึ้นมาอีกมากหลังจากผสานเข้ากับพลังเทพต้นกำเนิดจากชิงชุยการระเบิดของหลิวชิงหยุนถูกแช่แข็งในเสี้ยวพริบตา หวังหลินเคลื่อนร่างมาด้านหน้าดวงวิญญาณคว้าดวงวิญญาณเอาไว้ ใต้ฝ่าเท้าปรากฏระลอกคลื่นจากนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ระลอกคลื่นปรากฏขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในดาราจากพันธมิตรเซียนห่างไกลจากดาวซูซาคุ หวังหลินวางกฎเกณฑ์ใส่ลงวิญญาณหลิวชิงหยุนอย่างรวดเร็ว จากนั้นแขนซ้ายตะปบใส่ดวงวิญญาณอย่างโหดเหี้ยมพลังดั้งเดิมในร่างพรั่งพรูออกมาวิญญาณอีกฝ่ายสั่นไหว สิ่งนี้ทำให้พลังทำลายล้างจากวิญญาณหลิวชิงหยุนแตกดับทันที หลังจากใส่กฎเกณฑ์มากมายเพื่อหยุดยั้งการทำลายตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ หวังหลินโยนวิญญาณเข้าไปในกระเป๋า หันตัวกลับเกิดระลอกคลื่นใต้ฝ่าเท้าและร่างกายหายไปในท้องฟ้า รูม่านตาเด็กหัวโตหรี่แคบความหวาดกลัวต่อหวังหลินเพิ่มพูนขึ้นมากมาย เขารู้ว่าหากตัวเองเผชิญหน้ากับวิญญาณดั้งเดิมที่กำลังแตกสลายดวงนั้นเขาคงไม่สามารถจัดการได้ง่ายๆ หากเขาประมาทไปนิดเดียวคงได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่หลิวชิงหยุนเลือกทำลายตัวเองหนังศีรษะเขาด้านชาขึ้นมา ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากขึ้นก็คือสีหน้าสงบนิ่งของหวังหลินที่ดูเหมือนทุกอย่างอยู่ในแผน การกระทำของหวังหลินลื่นไหลขณะที่นำวิญญาณดวงนั้นออกไป ทั้งหมดนี้ทำให้เด็กหัวโตตกตะลึงเป็นอย่างยิ่งเขาเคารพหวังหลินอย่างแท้จริง การเป็นคนรับใช้ของเขาไม่ได้เป็นการดูถูกสถานะของข้าเด็กหัวโตสูดหายใจลึก ใต้ท้องฟ้าเบื้องหน้าพลันเกิดระลอกคลื่นและหวังหลินปรากฏตัว เขาไม่ได้พูดอะไรก่อนจะมองลงไปพื้นดินและเอ่ยตอบเล่จีออกมา พื้นดินสั่นไหวพร้อมกับร่างยักษ์ของเล่จีค่อยๆลอยขึ้นสู่อากาศวินาทีนั้นเขายังคงอ่อนแอ แต่เมื่อเห็นหวังหลินแววตากลับแฝงความกลัวอยู่ในนั้น เขาเฝ้ามองการต่อสู้เมื่อครู่ตกตะลึงกับวิชาประหลาดและใบหน้าสงบนิ่งของหวังหลิน เขายืนตรงและกล่าวอย่างเคารพเล่จีขอคารวะนายท่าน ตั้งแต่วันนี้ต่อไปเจ้าคือพาหนะของข้าหากเจ้าคิดการทรยศวิญญาณเจ้าจะถูกทำลาย หวังหลินส่องสายตาไปบนเล่จี เล่จีรู้สึกราวกับปราณกระบี่สองสายแทงทะลุดวงตาความคิดสั่นไหวและพยักหน้ารวดเร็ว หวังหลินตบกระเป๋านำขวดออกมาโยนให้เล่จีนำโลหิตหัวใจของเจ้าออกมาเติมใส่ขวดนี้ เช่นนั้นหวังหลินก็เริ่มเดินไปข้างหน้าต้าซานและเด็กหัวโตติดตามไปด้านหลังหวังหลินเล่จีถือขวดเล็กๆและถอนหายใจ ร่างกายเกิดเสียงดังปะทุและหดลงทันทีหดจากสูงหลายพันฟุตจนเหลือเพียง30ฟุตพร้อมติดตามหวังหลินไป ขณะเดียวกันก็ชี้ที่หัวใจตนเองโลหิตไหลออกมาเข้าไปในขวดเล็กๆหวังหลินช่วยบรรพชนเผ่ามารยักษ์ก็เพื่อหาร่องรอยกลิ่นอายเทพโบราณในโลหิตเขา แม้ระดับบ่มเพาะของหวังหลินจะสูงขึ้นหลังกลับมาดาราจักรแห่งนี้ อันตรายที่เขาสัมผัสได้ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน เขาจำเป็นต้องปรับแต่งวิชาของตัวเองบนดาวซูซาคุ และสิ่งแรกคือวิชาเทพโบราณ ด้วยเลือดนี้หวังหลินจะสามารถใช้วิชาเทพโบราณบางส่วนได้ แม้กระทั่งร่างดั้งเดิมก็สามารถใช้มันได้ ในตอนนี้เกิดทะเลเพลิงห่างออกไปไกลฝั่งตะวันออกของดาราจากพันธมิตรเซียน ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งอยู่ในทะเลเพลิงแห่งนี้มีสีแดงเข้ม ปกคลุมอยู่ในเปลวเพลิงราวกับดาวเคราะห์กำลังเผาไหม้ ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชื่อว่าดาววิหกศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเดียวที่อยู่ใกล้ดาวดวงนี้คือซากดวงดาวที่แตกสลายไปทั่วบริเวณ ราวกับสถานที่แห่งนี้เผาไหม้มานานแสนนาน ลำแสงสีแดงหนึ่งข้ามผ่านดวงดาวจากระยะไกล เซียนผู้เยาว์กำลังขับขี่วิหกเพลิง พุ่งเข้าไปในทะเลเพลิงและหายตัวไป บนดาวดวงนั้นมีรูปปั้นวิหกสีชาติแทงทะลุสู่ยอดฟ้า รูปปั้นนี้ปลดปล่อยคลื่นความร้อนไร้ที่สิ้นสุดและมีผู้อาวุโส3คนกำลังนั่งอยู่บนยอด วินาทีนี้ร่างเด็กหนุ่มปรากฏตัวขึ้นมาห่างออกไปหลายพันฟุตราวกับไม่สามารถทนต่อความร้อนได้ เขาเริ่มเหงื่อไหลมาไม่หยุด รายงานกองทัพทุกชั้นฟ้าครอบครองพื้นที่ฝั่งตะวันตกถึง6ใน10ส่วน มี11หน่วยกำลังเข้ามาจากทิศทางแตกต่างกัน ผู้นำคือเทพ108คนที่ได้รับประทานขึ้นมาใหม่ คนที่นำอยู่ตอนนี้คือรองเทพสายฟ้า ซิ่วถิง มีร่องรอยของซิ่วมู่ไหม หลังสิ้นเสียงเงียบชายชราหนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้นมา แม้น้ำเสียงจะนุ่มนวลแต่อุณหภูมิพุ่งพล่านราวกับมีการเปลี่ยนแปลงในกฎ เด็กหนุ่มรีบถอยไปหลายร้อยฟุตจนเกือบทนไม่ไหวและเอ่ยขึ้นมา ตำแหน่งเทพสายฟ้าซิ่วมู่ยังไม่ทราบแน่ชัด ตอนนี้เรากำลังค้นหาเขา ชายชราอีกคนยิ้มไม่ถึง2 เดือนพวกเขาครอบครองไปได้6ใน10ส่วน พวกเซียนทุกชั้นฟ้าค่อนข้างเข้มงวดจริงๆ ชายชราคนสุดท้ายเอ่ยน้ำเสียงนิ่งๆ มาดูกันว่าแผนของพันธมิตรเซียนจะทำอย่างไร มันน่าจะมอบบทเรียนอันลึกซึ้งให้เซียนทุกชั้นฟ้าไว้สักหน่อย น่าเสียดายนักจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่เช่นนั้นดาววิหกศักดิ์สิทธิ์ของเราคงจะได้รับประโยชน์มหาศาลไปด้วย